ลาที่จะไปเที่ยวที่ไหนจะต้องนุ่งกางเกงขาดตบมือ <laughs> สงสัยจะเป็นสงสัยจะเป็นกางเกงหมานคือถ้านุ่ง ถ้านุ่งกางเกงยีนที่ดีๆสมบูรณ์แบบตัวละหมื่นคนคงจะไม่เชื่อกางเกงขาดก็เชื่อใช่ไหม ตามนัดหมายที่จริงไม่มีอะไรหรอก มันก็เนื่องมาจากยาหมองนี่แหละเป็นเหตุ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นค่อยแจกตอนจะนอนค่อยแจกหลังจากเต้นกันแหลกร้านก่อน <laughs>
ของขวัญงานแต่ง
ความ ความเดิมมีอยู่ว่า ความเดิมมีอยู่ว่าหลังจากหลังจากทริป อะไรนะฮักหลายสหายหมิมใช่ไหม
ทริปเขาใหญ่
ทริปเขาใหญ่นะมีการสกัดกั้น นักร้องไม่ให้เกิดบนเขาใหญ่ทำให้เกิดการอัดอั้น <laughs> อัดอั้นตันใจนะร้องได้คนละไม้สองไม้คนละจึกสองจึกสี่โมงเย็นเลิกแล้ว <laughs> เดินทางมาอย่างอย่างไกลบางคนขอนแก่นสุรินทร์ก็มีเต้นได้ไม่พอสองทีเลิกแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นคืนนี้ชาวสุรินทร์ติดใจมาเต้นใหม่อีก นะอ้าวขอต้อนรับท่านอัยการเอตบมือ
เอ๊
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเมื่อกี้พาดพิงฉันฉันไม่ได้ตบมือตบมือเลย
อ้าวตบกางเกง อ่ะอันดับต่อไปคนที่นั่งลงบขสหรือลงตรงไหนไม่รู้แล้วก็ต่อรถเพื่อนมาจะมาถึงไร่ก่อนเขาจะของไร่ยังไม่ทันอาบน้ำอาบท่าก็บอกโทรหายนะก่อนคนนั้นคือเพื่อนหุยตบมือ
เฮ้
เพื่อนก็ยังเพิ่งเพื่อนก็เพิ่งมาแต่ขัดห้องน้ำเสร็จ เสื้อผ้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอ้าว หลังจากนั้นยังไม่ทันพอสักครึ่งชั่วโมงเลย เสียงรถปิกอัพก็เข้ามาไปปิกอัพใครอีกแหละกูจะถอดกูจะ เอ่ออาบน้ำอาบท่า เห็นลงมาเอ้าฉันมาก่อนใครในนี้เสียงนั้นมาจากคอนบุรีสาวคอนบุรีตบมือ
เอ๊
มาก็เฮีย <laughs> นะมาก็เฮีย สาวไหนว่าเอาขนมจีนมาฝากนี่ไหนล่ะขนมจีนเธอโชว์สักหน่อยวะ ฉันยังไม่เห็นขนมจีนเธอเลย โอ้
อ่านี่เอาเอา
เอาตบมือขนมจีนได้แล้ว
หวานหวานหวานเขากล้องก่อนขนมจีนขนมจีนเขากล้องเขากล้อง
น้ำยานมจีน
อ่าน้ำยาพร้อมน้ำยาขนมจีนหลังจากนั้นไม่นาน หลังจากปิกอัพ ปิกอัพหมายเลขแปดหนึ่งแปดแปดจอดนิ่งสักครู่หนึ่ง สักครู่หนึ่ง
หมูหมูเส้นจากโตถ่ายหน่อย
เอาว่างั้นนี่
หมูเส้นจากโตลงลายหน่อย
ไม่ฟังโฆษกเลยไหมเอาหมูเส้นกับหมูเส้นตบมือ
ของโตบอกด้วย
ของโต
โตไม่มา
ทริปนี้ทริปตบมือนะคะ อ่า อ่า ใครอีก หลังจากคันที่สองตามมาน่าจะเป็นรถสีแดง สีแดงสีแดง สีแดงกขเก้าเก้าเก้าแปดตบมือ
เย้
ลงลงมาลงมาเจ้าของบ้านอยู่ไหนก็ไม่รู้นะเจ้าของบ้านเอาใครวะน่ะใส่ลายสก๊อตสองสองคนเลยนักเลงมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> คุมคุมลูกน้องมาด้วยคนหนึ่ง พอต่อจากนั้นก็ตามด้วย ตามด้วยรถ
รถหลงรถหลง
เอ่ อ ตามด้วย น่าจะเป็นปิกอัพคันนี้มั้ง ตามด้วย รถปิกอัพย่าหนูลงมาจากสกลตั้งแต่วันที่สิบสองว่าอย่างนั้น นะที่จริงต้องฝักใฝ่ธรรมะนะแต่พอหลังจากหมู่ชวนธรรมะหายไปก่อนชั่วคราว <laughs> ตบมือ เลยเลิกทำวัดเลย <laughs> เออเลยมาเลยเลยมาเล่นกันอยู่แถวนี้ก่อน รถย่าหนูก็บรรทุก เพื่อน เพื่อนกุ้งเพื่อนแมว ก็ใครอีกล่ะ เพื่อนแจ๋วนี่ แจ๋ว อิงอ่ะบรรทุกมานะ ตอนนั้นครูแตนก็เพิ่งแต่ล้างหน้าเสร็จยังไม่ได้ถูแป้งเลยนางแตนแกออกมาแกจะงามอะไรนักหนา ฉันยังไม่ทันได้งามเลย หน้าฉันยังไม่ถูฉันงามสู้แกไม่ได้หรอกแมวเอ้ยอืม ต่อจากนั้นไม่นานสักครู่หนึ่งก็ รถคันที่สี่ ท่าทางอย่ามาสำรวจก่อนใครเลยนะ มาก่อนเขาส่งภาพไปก่อนเขานี่เส้นทางไล่กูตรงกูเต้นแต่ปรากฏว่าเข้าผิดซอยผิดทาง
ตะเลิดตะเลิด
นะรถ คุณพี่พรแตงโมตัวมือ และสุดท้ายคันสุดท้ายตามด้วย รถ คุณหญิงไก่ คุณหญิงไก่นะ ตอนนี้ปล่อยตัวก่อนชั่วคราว เอ้าหญิงไก่อยู่ไหนแสดงตน เออมอบเครื่องราช มอบเครื่องราชให้เพื่อนกุ้งวันนี้จัดเต็มนะ ในโอกาสที่เพื่อนกุ้งเปลี่ยนเส้นทางชีวิตก่อนเพื่อน นะ แล้วก็ในโอกาสที่คนเกิดเดือนกันยา คุณย่าหนูผู้ใจบุญสุนทาน
เออ มาตรงนี้มาตรงมาตรงนี้ด้วยเอาไม้มาตรงนี้
ไม่มันอยู่ในตรงนี้ตรงเดียว
มอบที่มอบ
มามอบตรงนี้ตรงนี้เป็นเวที
เออไป
เออที่จริงป้ายที่จริงป้ายต้องอยู่ตรงนี้
มาตรงป้ายว่ะ
โอ้ยอะไรมอบแต่หัววันเขามอบตอนกลางคืนมันถึงจะสวยงาม
คือจริงๆมอบตอนนี้แหละ
มันหน้าชัดดีตอนนี้กลางวันหน้าชัด
โอ้ ที่จริงป้ายต้องอยู่ตรงนี้เนอะ
ใช่
ตรงนี้นะบอกเลยมันมืด
นี่ตรงนี้ก็ได้นี่ถึงนี่ตรงนี้เนาะ
ถ่ายเมื่อไรก็ติดอย่างนั้นอ่ะเพราะกินกันอยู่ตลอด
อาจารย์อาจารย์
ตอนกลางคืนอ่ะ ทำไม
เพอะมอบเพอะ
ว่างานนี้แหละเอา
เออมามามา
มอบเพอะ
เอาพูดก่อนพูดก่อนมอบไปเฉยไม่รับ
ไปพูดอันนี้ไปพูดก่อน
ไปพูดตรงนั้นมันใจไป
มามอบอะไรมามอบตรงนี้
ไม่ไม่สายไปถึงไง
เขาให้ไปพูดก่อนพูดอะไรแกก็ไปพูด
มันได้แค่นี้ไหม
ถือกระเช้าไป ถือกระเช้าเอากระเช้ามา
อีรีบมอบอีรีบเมาไม่ใช่อะไรหรอก
เอานี่มา
นี่มามอบหัวโต๊ะนี่นะ
ยังแนะนำคนไม่หมดเลยมอบแล้ว
อีด่วนเมา ไม่ใช่
เอา
เอาดังก่อนไหมแหละ อาจารย์
มาใส่ไม้ดีกว่าจะได้อยู่ในความทรงจำ
ไปตรงนู้น เฮ้ย
เออมันมีใคร
จิจิจิที่ให้อาจารย์
อ่ะตรงไหน
เออตรงนั้นแหละพูดพูดดังกว่าไม้
มอบอะไรเขาวลัง
เนี่ยจะเห็นป้ายตัวเอง
ไม่เป็นไรมีฉันเฉยๆฉันมาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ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 
อ่ะ เอาถือว่าเป็นสายญาตินะคะประธานต่ออยู่ข้างฉันนี่แหละแกก็พอไปอยู่ตรงนู้น
เอาตรงไหน อ่ะ
ว่า
หวานหวานเถอะ
ในฐานะที่อาจารย์
อ้าว
ชื่อจริงก็ไม่รู้ชื่อเล่นก็ไม่รู้เรียกแต่คุณพี่ก็แล้ว
เบน พี่เบนพี่เบน
พี่เบนอาจารย์แอน
อ่า
ได้ได้ให้สถานที่ของเรานะคะเป็นที่ลบภัย ลบภัยที่ฉันหนีลงลงภูเขามานะคะมาลบภัยแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าจะจัดแกล้งเกินให้
เออ
ก็เลยขอมอบพระพุทธรูปเนี่ยค่ะเป็นเครื่องตัวแทนให้ปฏิบ้านนะคะ
โอ้ อ่ะ ปฏิบัติ
ค่ะ
นอกจากมันต้องปฏิบัติ
ในแดนพุทธธรรมและนี่เพื่อนในฐานะที่เก็บกวาดปัดกวาดเช็ดถูบ้านช่องอย่างดีแล้วสาธุ
โอ้ อย่างดีอย่างนักเลยสาธุเจริญเจริญเด้
อ่ะแล้ววันนี้วันเกิดไม่มีอะไรจะให้ขออนุญาตร่วมอาหารกับเพื่อน
อ
สามพัน บาทในเย็นนี้ค่ะ
โอ้ เอานั่นน่ะประธานประธานนู่นประธานไปประธาน
อ้าวประธานสาธุอ้าว
สาธุ
จะไป ได้ไง
กลับบ้านเด้อ
อ่า
เออ
ต้อยมอบเลยมอบเลย
นี่ต้องด่วนกลับบ้าน
เออ
ที่นี่ประธานก็มอบ
มอบเลยมอบเลย
ประธาน
หนูให้
มอบเพื่อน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 
โอ้ย
วันเกิดฉันฉันจะแกล้งเกิด
มาแล้วกันหลายๆคนเป็นไร
อ้าวทุกคนขอบคุณค่ะ
อ่ะไปไป
อะไรอีกแหละอะไรอีกยังไม่หมดอีกเนี่ยขอ
มากน้อยอย่าว่ากัน
เอามาอีกอ่ะ
พ่อมารับ
พอค่ะเชิญค่ะ
อ้าวกินกันนี่นะ
อ่าเพื่อนๆไปแมวแมว
เออแมวไปอยู่ข้างหลัง
เล็กๆน้อยๆจากสรหนึ่งหนึ่งหกที่ได้
ปะตัวเองอะไรทำอะไร
ให้โอกาสเชิญเพื่อนๆมา
หม้ออันนี้ เพื่อนค่ะเอานะคะ
ต้อนรับพักผ่อนกินอาหารอร่อย
หนึ
รับอากาศดี
่งสองโอ้ยเดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
ขอบคุณนะคะ สถานที่
แป๊บหนึ่งค่ะ
นี้เด็ก
อาหาร
หนึ
การบริการสุดยอดค่ะ
่งสอง เดี๋ยวนะคะหนึ่งสอง
อันนี้พิธีการไง
โอเคโอเค
ปรบมือ
ปรบมือ
เอาเมาได้ที่นี่
แรกกินกันอยู่แถวนี้แหละ
อันนี้เพิ่งเริ่มต้นเฉยๆค่ะ
เอ้ยมีของ
แจ้งเกิดนะเวทีแจ้งเกิด
ของย่าหนูค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะของฝากงานแต่งนะ
ค่ะโอ้ของฝากลืมนานมาก แล้วเหลือของใครอีกคะเนี่ยใครยังไม่ได้บั้มบั้มเนาะ
ใช่
ค่ะ อ่าบั้ม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
อ๋ออันนี้ของชิงใช่เลยหนึ่งอันหมดละ
ตั้งแต่มาคณะตามไว้ก่อน
ลืม เพิ่งนึกได้วันนั้นเจอชิงก็ลืมให้
เจอกันกันไม่
ครัวเป็นทั้งนักร้องและเป็น
อัดวิดีโออัดวิดีโอ
ทั้ง ทอดไก่
เก่งเก่งเก่งหลายอย่าง
อัดวิดีโอ
ขอให้เพื่อนมีความสุขนะคะ
สาธุ
ในแดนที่จะทำ
ข้าพยอมหอมหวนอวนอ่อนละมุนละงอมอ่อนควา น
เดี๋ยวใครโทรมา
ช่วยหน่อย มีผิวผิวพร
เออข้าวเหนียว
เดี๋ยวคนละวักเลย
นะข้าวเหนียว
เธอรักกันรอท่า
พอแล้วค่ะ เยี่ยมเยี่ยม พอค่ะ เดี๋ยวหยิบ
เขามันเฝ้าปราใส
ใส
พี่รีพี่ไรลำลา
อัยการข้าวเหนียวไหมคะ
ฟังข้างใครก็ว่า ขอให้อุรา นิทาเรือนทอง คืนนี้เพื่อนจะได้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะคะ
ไม่ต้องกินหรอก ทำกับข้าวเสร็จก็ไปร้องเพลงไม่ต้อง
บ้านของใครของใครก็รักเรือนเขา บ้านของเราของเราก็เฝ้า
ทำไมมันดำดำอ่ะ ไอ้ดูไปแล้ว
รัก ปอง บ้านฉันมีนกร้อง
หน้ามันดำ
อืม
ส่งเสียงทองร้องหา เรือนฉันมีรักหวานโอบชีวิตฉันไว้ในบ้านแล้วลมใจลานลอยลา อ้าว มีวิมานอุลา
ตำไทยค่ะ
คอยข้างคาอารมณ์ยังขาดอีกหนึ่งที่
ไทยตำไทยไม่ใส่ปลาร้า เอาอะไรอีก
เขาดูมันจู่เพลงเพรา
ลาวลาว
ต้อยต้อย
ะ
พามาหกคนแล้ว
คันล้อทำคอโกงโกง
มาเปิดตัว ดู
อ้าวชีวิตน้องพอตรง
จริงเสียงจริง
ไม่
ก็กลับชื่นชมพอเพลิน
เฮ้ยมา กินเร็ว
ยังไม่หิวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่รม เรือนทอง
ยังอันนั้นอยู่เลย
จิ้ม